โอเคทุกคน วันนี้เราก็ไปโรงเรียนนะคะทุกคน ซึ่งวันนี้เป็นเวลาตี 4 45 นาที ก็ตื่นมาด้วยความที่เราง่วงมากเลยทุกคนนะทุกคน เราคือง่วงมาก ทุกคน แต่จะต้องไปอาบน้ำเตรียมชุดก่อน เรายังไม่ได้เตรียมขวดน้ำเลย จะไปเตรียมกันนะคะ บรรยากาศคือมืดมาก ความที่เราเหงานะคะ เราก็จะไปเปิดไฟตรงนู้น ไปเริ่มกัน เปิดเรียบร้อยแล้วนะ เราว่าเราเปลี่ยนมาทำแฟลชดีกว่านะทุกคน เพราะว่าเดี๋ยวพ่อกับแม่เราตื่นนะคะ เพราะพ่อกับแม่เรานอนอยู่ อันนี้นะคะ ขวดน้ำเรากรอกกันก่อนนะคะ อันนี้คือใส่น้ำเรียบร้อยแล้วนะทุกคน ไปก็จะมาใส่น้องตัวที่กดกันนะคะ ไม่รู้มันจะล้นไหม ไม่ล้น โอเค ก็ใส่ฝาลงไป แช่ไว้ก่อนนะทุกคน เดี๋ยวเราจะไปอาบ แล้วเราจะไปเตรียมชุด เรียบร้อยนะคะทุกคน เรียบร้อย โอเค เปิดประตูเข้าไปเลยค่ะทุกคน อันตอนนี้คือต้องเบาๆ มากเลยนะคะ นักเรียนก่อนเลยนะคะ โปรงใครจะขาดล่ะ ซับนะคะ กางเกงซับไว้ไปใส่ไปโรงเรียนนะคะ เตรียมเสร็จเรียบร้อยหมดแล้ว ขั้นตอนนี้เราต้องเบาๆ นะคะ บายทุกคน น่ากลัวมาก บ๊ายบาย โอเคค่ะทุกคน เราก็จะมาหาอ่านเล่นเกมต่อกันนะคะ รอให้ถึงตี 4 ประมาณเท่าไหร่ ตี 4:40 นะคะ เป็นเวลาตี 4:22 แล้ว จะตื่นมาอาบน้ำนะคะ อาบน้ำเสร็จก็จะไปกินข้าวต่อถักเปียนะคะ เสร็จทุกอย่างแล้วก็จะเข้าห้องเรียน บ๊ายบายค่ะ